อีกครั้งนะครับกับ Talk About Formula One นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Austrian GP นะครับ Lando Norris ก็คว้าแชมป์ไปได้นะครับ อย่างมันมาก ๆ นะครับ เพราะว่า Piastri กับ Norris ก็แย่งกันนะครับ ถือว่าสุดยอดมากวันนี้ McLaren มาดีจริง ๆ นะ คือโคตรสุดยอดเลยอะ แล้วเวอร์สตาเปนแม่งเสือกออกไปไง ส่วน Ferrari วันนี้ก็ถือว่าทำได้ คือ แค่ทำไมกูต้องขึ้นไลฟ์ Formula One ทีไรกูต้องบ่น Ferrari ทุกครั้งเลยวะมันเหมือนแบบ Ferrari มันต้องมีอะไรให้กูบ่นทุกครั้งเลยมันเหนื่อยอ่ะมันเบื่อมากเลยนะเว้ย มัน ผมผมไม่เข้าใจว่า mindset ของของ Ferrari แม่งคืออะไร มันอยากให้แฟน Formula One เกลียดมึง หรือว่าไม่อยากดูมึงหรือว่ามันโคตรเบื่อเลยนะเว้ย ท่านผู้ชมจำสมัยก่อนได้ไหมคืออาร์เซนอลน่ะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบ คนมันบอกว่าอาร์เซนอลเล่นน่าเบื่อจำได้ป่ะ boring boring Arsenal จำได้ป่ะ กดเก้ามานะ มันเป็น feel แบบนั้นน่ะ feel เหมือนแบบ โอเค คุณอาจจะชนะจริง แต่คุณไม่ได้ไม่ได้ซื้อใจแฟนอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่นั่นคือตอนนั้นอาร์เซนอลชนะไง แต่คือตอนเนี้ยเฟอร์รารี่คือมึงไม่ชนะด้วย แต่คือแบบมึงไม่ชนะยังไม่ยังไม่พอนะเว้ยคือมึงยังมาแบบเล่น ไปแข่งได้แบบ ไม่ได้แชมป์ด้วย ไม่มีลุ้นด้วย ไม่มันด้วย โง่ด้วย จนแบบผมว่าแฟนฟอร์มูล่าวันสมัยก่อนอ่ะ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมทันกันหรือเปล่านะ แต่แบบ ถ้าเราย้อนกลับไปเอา ยี่สิบห้า ปีที่แล้วอ่ะ จนมาถึง สิบห้า ปีแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมสังเกตไหมถ้าดูฟอร์มูล่าวันนะ แต่ก่อนมันยังไม่ mass มาก ทุกสนาม แม่งคือใส่เสื้อสีแดงเกือบทุกสนามอ่ะ ต่อให้จะเป็นเยอรมัน ตอนนั้นจะมี เยอรมันมันมีอยู่แล้วเพราะชูมาเกอร์มันขับให้เฟอร์รารี่ต่อให้เป็นแบบอ่ะฮอลแลนด์ตอนนั้นยังไม่มีแบบ ยังไม่มีแม็กซ์เวอร์สตาเปนอย่างเงี้ย คนก็เชียร์เฟอร์รารี่ต่อให้คุณไปสเปนคนก็เชียร์เฟอร์รารี่ต่อให้คุณไปอเมริกาแม่งเฟอร์รารี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสนามใส่เสื้อเฟอร์รารี่จำได้ไหมกดห้ามาแล้วกัน นั่นคือความยิ่งใหญ่ของเฟอร์รารี่แต่คือทุกวันนี้เอาจริงนะเว้ยคือแบบแฟนเฟอร์ไม่บางทีมันยังแบบไปหาอย่างอื่นดูที่มันสนุกกว่านี้ไปเชียร์คนอื่นน่ะแบบเอาใจช่วยบอตโตเลโต เอาใจช่วยแบบ เลียมลอสัน เพราะว่าอยากให้เลียมลอสัน ทำได้ดี เพราะว่าโดนเรดบูลเทไปให้มาอยู่เรซิ่งบูลบางคนแม่งไปเชียร์ เชื่อจริง ๆ นะ ผมถามคุยกับแฟนเฟอร์รี่หลายๆ คนเลยคนอิตาลีด้วยคนไทยด้วย แม่งบางคนเชียร์แบบกูเชียร์เฟอร์นันโดอลอนโซเพราะว่ากูก็ไม่ได้อยากเชียร์ McLaren เพราะมันเป็นคู่แข่งกูไม่อยากเชียร์เบนซ์ แล้วเพราะว่ามันไม่ชอบอังกฤษใช่ไหมมันไม่ชอบไอ้จอร์จรัสเซลอะไรเงี้ย แล้วก็กูก็ไม่อยากจะเชียร์เวอร์สตาเปนเพราะหมั่นไส้แม่ง มันก็เลยไปเชียร์แบบเนี่ยอลอนโซเคยอยู่เฟอร์มาแล้วก็แบบแก่แล้วแต่เก่ง แล้วก็อยู่ทีมที่แบบเป็น underdog อย่างแอสตันมาตินก็ลุ้นให้เขาได้ บางคนไปเชียร์คิกซาวเบอร์บางคนไปเชียร์ออลอลลี่แบร์แมนออลิเวอร์แบร์แมนเพราะว่าแบบต้องการให้แบบ เอออย่างน้อยก็เคยมาขับให้เฟอร์ตอน practice ตอนนั้นแล้วก็มาแข่งได้แต้มกับเฟอร์ไป บางคนไปเชียร์ฮัตจาอยากให้เด็กมันเก่งขึ้นเชี่ยท่านผู้ชมลองคิดดูดิว่าต้องไปหาเรื่องเชียร์พอเป็นคนไทยก็กูเชียร์อเล็กซ์อัลบอนไป บางคนไปเชียร์คิมมี่อันโตเนลลี่ถึงแม้มันอยู่กับ Mercedes แต่ก็เป็นคนอิตาลีอย่างเงี้ยบางคนไปเชียร์แบบคาร์ลอสไซน์เพราะว่าอยู่เฟอร์รี่โดนเฟอร์เท เนี่ยคือความอัปยศของการที่คุณเชียร์เฟอร์รี่มันไม่มีลุ้นอะไรเลยเว้ยทำไมผมถึงพูดอย่างนี้รู้ป่ะ เลอแคลร์เริ่มที่สอง แฮมิลตันเริ่มที่สี่ พิอาสตรีอยู่ที่สาม นอริสอยู่ที่หนึ่งออกมาตอนแรกเสร็จปั๊บรู้เลยมันเพ race pace สู้ไม่ได้พิอาสตรีแซงขึ้นมาเป็นที่สองเลยหลังจากนั้นเลอแคลร์กับแฮมิลตันก็ต้องไปลุ้นกับจอร์จรัสเซลเอาแล้วก็แบบ แฮมิลตันโดนรัสเซลแซงไปเลอแคลร์อยู่ที่นั้นแล้วก็ดูเหมือนแบบเริ่มจากห่างหนึ่งวิตอนแรกเลอแคลร์มีโอกาสสู้อยู่มา สองสาม โค้งหลังจากนั้นไปเสร็จปั๊บจากหนึ่งวิเป็นสองวิสองวิเป็นสามวิเป็นสี่วิเป็นห้าวิเป็นหกวิไม่มีลุ้นละ แล้ว ไอ้เหี้ย คือแบบเนี่ยปวดหัวมากเลยเฟอร์รารี่อ่ะ แทนที่ผมขอ ขอกระโดดมาพูดถึง McLaren นิดนึงนะ ท่านผู้ชมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงไหมตอน ตอนประมาณสาม race ที่แล้วแล้วกัน ว่า McLaren ปีนี้อาจจะไม่ได้แชมป์ Drivers Championship นะก็คือเหมือนว่า Piastri หรือ Norris อาจจะไม่ได้เพราะว่า Max มันกำลังฟอร์มดีแล้ว Max มันเอาแต้มได้เรื่อยๆ แล้ว Red Bull มันช่วย เน้นเอาให้ Max ทำแต้มอีกตัวนึงคือสุโนดะมึงแบบขับของมึงไปแล้วกันไม่ต้องซีเรียสมากให้แบบสปอนเซอร์มันมีโอกาสไปดูตอน ให้เหมือนแบบแบรนด์ที่สปอนเซอร์มีโอกาสที่จะไปออก on air ตอนแบบ ท้ายตารางตอนก็โชว์โชว์อันดับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไรเงี้ยได้ airtime ของสปอนน่ะแต่คือเวอร์สตัปเปนเก็บแต้มอย่างเดียวเลย ท่านผู้ชมมีคิดไหมว่าปีนี้ McLaren อ่ะอาจจะไม่ได้แชมป์เพราะว่ามันแข่งกันสองคนไงมันตัดแต้มกันเองแบบ Piastri ได้แชมป์สนามหนึ่งอีกสนามหนึ่งเป็นนอริสบ้างบางทีเนี่ยแล้วก็แบบที่ผมพูดไปว่าเดี๋ยวแม่งก็ชนกันเองเพราะมันต้องแย่งกันแล้วก็ทำให้นอริสหลุดออกไปก็เสียไปยี่สิบห้าแต้มเสียไปยี่สิบแต้มฟรีๆอย่างเงี้ย มีใครเคยคิดไหมกดตองเก้ามาแล้วกันต่อให้มันเป็นอย่างนั้นก็ตามนะต่อให้ McLaren ปีนี้ไม่ได้แชมป์นะไม่ได้แชมป์ Drivers Drivers Championship นะคือแชมป์โลกอะ ไม่นับ Constructor นะ แฟน McLaren ก็ยัง enjoy กับการเชียร์ McLaren เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะหนึ่งใจมันสู้คนเราอ่ะมันชอบอยู่แล้วเว้ยใจสู้ไม่อย่างนั้นมันไม่ดูหนังแบบ Black Hawk Down มันมี feeling เหมือนแบบความเป็นลูกผู้ชายมีศักดิ์ศรี feel นั้นอ่ะเราชอบกันหมดเราชอบดูแบบ The Last Samurai เราชอบดูหนังที่มันเป็นแบบคนไม่มีทางจะสู้แต่กูสู้ด้วยใจเว้ยคนมันชอบมันเป็น marketing ที่ดีมากต่อให้ปีนี้สมมุติเฉยๆนะแต่ปีนี้ไม่น่าจะพ้น McLaren แล้วแหละแต่ต่อให้ผมสมมุติว่า McLaren ปีนี้ไม่ได้ นอริสกับเพียสตรีไม่ได้แชมป์โลกอ่ะ คนก็ยัง happy กับการเชียร์ McLaren เพราะว่ามันมันมันดูแล้วมันรู้สึกเออแบบ brave heart เนี่ยมันดูแบบ feel เมลกิฟสันเปิดตูดให้แล้วโดนยิงธนูใส่แบบไม่เมลกิฟสันไม่ได้เปิดตูดนะแต่ feel นั้นอะ feel เหมือนกูไปสู้แล้วกูแย่ง ชิงกลับมาได้เป็น underdog เอาชนะอะไรเงี้ย มันเป็น feel นั้นต่อให้แพ้ก็ซื้อใจคนได้ เฟอร์อะ แม่งให้ Live and Coast อะ กูอยากจะร้องไห้กูอยากจะดูเฟอร์เหมือนแบบเชื่อไหมถ้าเป็นเวอร์สตาเปนหรือเป็นคนอื่นอยู่อันดับที่สามที่สี่นะแม่งพยายามจะจี้แม่งพยายามจะ undercut เข้ามาแม่งพยายามที่จะแบบทำอะไรก็ได้ที่จะสู้สุดชีวิตอ่ะรอ safety car เหมือนเวอร์สตาเปนอ่ะแบบรอมีลุ้นอ่ะกูทำที่ดีที่สุดเข้ามาเปลี่ยนยางรอถ้ามี safety car มากูฉวยโอกาสได้ไม่ได้ไม่เป็นไร feel นั้นอ่ะเฟอร์แม่งเฟอร์เหมือนขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยประหยัดไปประหยัดยางแม่งคือออกมาแม่งเหมือนวิ่งอยู่บนรางแล้วก็แบบขับไปเรื่อยไปเรื่อยรอให้คนอื่นบรรลัยกันไปเองเชื่อไหมว่าผมบอกได้เลยว่าผู้บริหารเฟอร์อะ director เฟอร์ทุกคนเนี่ย team manager เฟอร์คิดอะไรรู้ป่ะลุ้นให้เพียสตรีกับนอริสแม่งชนกันเองแล้วเลแคลร์ได้ที่สองหรือไม่ก็ได้ที่หนึ่ง มันไม่มี game plan อย่างอื่นเลยเว้ย มันเลอะเทอะเว้ยแล้วมันน่าเบื่อนะครับวันนี้เฟอร์ได้ที่สามที่สี่แต่ถามจริงเหอะมีใครภูมิใจไหมใครภูมิใจกดเก้าใครเป็นแฟนเฟอร์รู้สึกแม่งเลอะเทอะไม่ภูมิใจเลยกดหนึ่งแล้วกันผมไม่ภูมิใจอ่ะ ได้คือแบบไม่รู้จะ รู้สึกดีหรือเปล่าอ่ะคือมันก็แค่ qualify ดีแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่แฮมิลตันเข้า pit อย่างเงี้ยคือผมก็เข้าใจแฮมิลตันนะเว้ยว่าแบบไอ้เหี้ยแฮมิลตันมันแบบทำไมกูยังยางกูยังไหวกูลองแบบนี้ไหมลองแบบนู้นไหมเผื่อจะได้ no pit stop box no box down ไอ้เหี้ยแบบ มึงทำตามกฎกูกฎกูจะเหี้ยก็ตามแต่มึงต้องทำตามกฎกูแล้วก็สู้เหี้ยอะไรไม่ได้แล้วก็ดูดิมันเหมือนแบบถ้าผมเป็นเลแคลร์นะกูย้ายทีมนะถ้ากูเป็นแฮมิลตันกูคิดผิดสัสๆที่ย้ายมาเฟอร์มาเอาตังค์อย่างเดียวจริงๆคือมันไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไม่มีความสนุกในการแข่งนักแข่งดูดิมันไม่มีความสนุกเลยเลแคลร์ยังพูดเลยบอกเหี้ยก็สู้อะไรไม่ได้ก็ขับได้แค่นี้ประคองอย่างเดียวนะครับ กลับมาพูดถึงจังหวะที่เวอร์สตาเปนอ่ะมันกำลังดูดีด้วยนะแต่แม่งเสือกซวยเว้ยคิมมี่อันโตเนลลี่ <coughs> ไม่ควรออกมาแบบนั้นท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไม่กดเจ็บ แม่งโผล่มาอย่างเงี้ยเพื่อจะเอาแต่คือเขาเบรกพอดีแล้วมึงแบบต้องรีบเบรกพอรีบเบรกเสร็จปั๊บเนี่ย มุมมันไม่ได้มันเสีย apex ตรงนั้นมันไม่มีทางโค้งได้อะมึงต้องเบรกแรงมากแล้วโค้งก็ช้าอีกแค่มันเสียโค้งไงมันไม่ได้เข้า racing line มันออกมาข้างนอกพอมันมันมาไม่ทันเพราะคนอื่นเขาเลี้ยวโค้งมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องเบรกพอเบรกเสร็จปั๊บล้อล็อกล้อล็อกเสร็จปั๊บแม่งไหลมาโดนเวอร์สตาเปนโดนท้ายเวอร์สตาเปนออกคู่เลยนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายเวอร์สตาเปนด่าอันโตเนลลี่ไปว่าโอ้โห idiot ที่เหี้ยนะครับแต่นักฟอร์มนักแข่งฟอร์มลาต้องด่าอย่างนี้อยู่แล้วแหละนะมันงุนงิดอ่ะ ก็กลายเป็นหลุดออกไปทั้งคู่เลยนะครับซวยเลยนะครับคราวนี้ใครเป็นแฟน McLaren เนี่ยสบายใจได้เลยก็แค่ลุ้นอย่างเดียวอย่าให้แม่งชนกันเองแล้วซึ่งพอนอริสมันไปซัดตูดเพียสตรีมาในครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งเนี้ยมันก็ต้องยิ่งที่จะแบบไม่ทำผิดพลาดซ้ำสองแล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะ จนสลับกันนิดๆหน่อยๆ สู้กันมันมากนะ ผมว่า Piastri แม่ง Piastri แม่งเร็วมากนะเว้ย มันสู้กันดี แล้วท้ายสุดนอริสก็ได้แชมป์สนามนี้ไป เพราะว่าตอนท้าย Piastri พยายามจะเอาแล้วแต่ก็เอาไม่ไหวนะ ก็ถือว่าทำได้ดีบางที Piastri ไปโดนเปลี่ยน เข้ามาเข้า pit แล้วมันเสียจังหวะออกมาโดน backmarker ไปอะไรเงี้ยแล้วแม่งก็เกือบชนไปด้วยนะ ไอ้เหี้ยโคลาปินโตไอ้สัตว์จะแย่งกันกับไอ้ซูโนดะไอ้ซูโนดะนี่ตัดโค้งเข้ามา ผมเข้าใจนะเว้ยว่ามึงสู้กันสองสองจังหวะนั้นนะแต่มันไม่ควรใช้ฉวยโอกาสตอนที่ ธงฟ้ามันโบกอะ่ะ มึงต้องปล่อยเขาไปก่อนแล้วมึงค่อยแย่งกัน มันเป็นมารยาทไว้ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไม่กดเก้าถ้าใครคิดว่าแบบไม่ไม่จริงพี่ ผมก็คิดว่าซูโนดะกับโคลาปินโตมันก็ต้องสู้ของมันแม่งเป็น priority มาก่อนกดหนึ่ง ผมมองว่ามึงต้องปล่อยเขาไปก่อนเว้ยเพราะว่ามึงแข่งแย่งสิบสี่สิบห้าอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยเขาแย่งแชมป์โลกกันอ่ะ มึงต้องปล่อยเขาไปก่อนแล้วไหลน้ำใจนะก็ได้ ผมว่าซูโนดะแม่งไปฉวยโอกาสจังหวะนั้นพอดี และซูโนดะก็มีโอกาสเกือบซัดเพียสตรีไปด้วยนะทำให้เขาเสียจังหวะแต่ไม่เป็นไร พอหลังจากนั้นมาเสร็จปั๊บเพียสตรีแม่งขับต่อ พอขับต่อเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยโคลาปินโต้เหมือนกูไม่มองกระจกมองข้างอ่ะ feel นั้นอ่ะกูจะเอาของกูอยู่ดีเหี้ยไปเบียดเบียดก็ออกนอก track แดกหญ้าเข้ามากับกับดินขึ้นมาเต็มเลย ถ้ากูเป็นเพียสตรีนะกูด่าไปแล้ว แต่ผมยอมรับที่ผมเคยพูดไปว่า เพียสตรีอ่ะมันเป็นคนที่แบบ stoic มากอ่ะ มันไม่มันไม่ bitchy อ่ะนึกออกป่ะนักแข่งฟอร์มูล่าที่ผมรู้สึกว่ามัน สงบสติอารมณ์ได้ดีมากนะเว้ย แม่งคือเพียสตรีผมให้เลยนะ เพราะว่าเราเห็นคนเก่าอย่างอลอนโซแม่งยังมีเหน็บยังมีด่ายังมีบ่น ถูกไหมไซน์ก็มีอันโทเนลลี่ผมยังไม่ค่อยเห็นมันบ่นมากนะ มันก็เหมือนแบบเป็นเด็กเจียมตัวอยู่เวอร์สตัปเปนไม่ต้องพูดถึงเลยโคตรขี้บ่นอัลบอนก็บ่นซูโนดานี่ขี้ งอแงเหี้ยๆเอาจริงงอแงสัตว์อะถ้าผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไม่เรื่องซูโนดากดหนึ่งหกมาแล้วกันนะครับ อันดับสิบหกของมันนะครับคอร์ปินโตก็นิดนึงสโตรสโตรมันจะมาทีมันมันไม่ได้มาถี่ มันจะมาทีแบบหนักๆ แล้วมันก็จะแบบเงียบนานอะ แกสลี่ก็ขี้บ่นฮัตจาก็ไม่ค่อยขนาดนั้น แต่ก็ก็นิดนิดหน่อยหน่อยแบร์แมนก็เอาจริงแบร์แมนก็ไม่ค่อยบ่นนะ โอกองก็ ไม่ค่อยขนาดนั้นฮาวเคนเบิร์กก็นิ่งอยู่บอตเตเลโตก็โอเคอยู่อลอนโซยังบ่นอยู่เรียมลอสันก็ไม่ค่อยนะ จอร์จรัสเซลนี่ขี้บ่นมากลูวิสชาร์ลแคลร์เนี่ยขี้บ่นทั้งคู่เลย นอริสก็มีบ่นบ้าง แต่เพียสตรีผมว่านิ่งสุด ใช่ป่ะ กดแปดหนึ่งมาแล้วกัน ถ้าคิดเหมือนผมอะ ถ้าเป็นคนอื่นนะแม่งด่าไปแล้วนี่แม่งนิ่งมาก แล้วก็จังหวะที่นอริสซัดตูดใครแล้วอะ race แล้วอะ เพียสตรีอะมันก็ไม่ได้บ่นอะไรมากนะ มันก็เหมือนแบบเข้าใจอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นนักแข่งที่น่าชื่นชมนะ โอ้ พูดถึงอะไรดีอ๋อวิลเลียมไหม วิลเลียมอ่ะ ท่าดีมากนะแต่ทีเหลวหลายหลาย race แล้วนะ คาร์ลอสแซงแม่งจอดก็มีปัญหาแล้วเข้าไปใน pit เสร็จปั๊บเข้าไปใน pit lane เสร็จปั๊บไฟลุกอีกคือปัญหาวิลเลียมเยอะมากแต่ไม่เป็นไรยังมี <coughs> อัลบอนอยู่อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยท้ายที่สุดไอ้เฮียต้อง retire car ผมบอกว่าไอ้เฮียเอ้ยกูเชียร์เฟอร์เสร็จปั๊บอย่างน้อยกูยังมีอัลบอนให้ลุ้นเอาแต้มสูงๆหน่อยแล้วกันวะโอ้โหเฮียไปคู่เลยวิลเลียมนะครับทั้งไซส์ไปก่อนเริ่ม race นะครับอัลบอนก็ไปอีก แม่งคือแบบ ผมว่าวิลเลียมต้องแก้จุดเนี้ยนะครับไม่รู้จะมันเกี่ยวกับอุณหภูมิสนามหรือเปล่าสามสิบเอ็ดองศาแต่ผมว่าไม่น่าเกี่ยวขนาดนั้นน่ะผมว่ามันแบบ เชี่ยอัลบอนมีปัญหาเรื่องแบบ power unit ไปแล้ววันนี้ก็มีปัญหาเฮียอะไรก็ไม่รู้แบบมึงแก้ให้หายเหอะ engineer ระดับโลกขนาดนี้อ่ะรถสูตรหนึ่งเลยไม่ใช่เฮียรถสูตรสิบมึงแก้ปัญหาหน่อย วัน race pace ก็มีแต่มึงมานั่งเสียแบบอย่างเงี้ย เงินเงินหมดหรือเปล่าเงินหมดอ่ะใช่มันอาจจะพัฒนาอย่างอื่นไม่ได้แต่การซ่อมแซมการอะไรมันทำได้ถูกไหมท่านผู้ชมคิดเหมือนกันไหมกดเจ็ดคือการทำให้ reliability มันดีโดยที่ไม่ต้อง research ไม่ต้องทำ อาร์ แอนด์ ดี มันทำได้ แต่ผมว่ามันช่วยเว้ย เออหวัดดีไอศูนย์ กดเจ็ดทำเฮียอะไรวะไอศูนย์ แต่วันนี้ที่ผมชมนะผมชมนอริสกับพีแอสตรีนะเพราะเขาทำกันดีมากแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูดิว่า นอริสกับพีแอสตรีแย่ง พื้นที่อันดับหนึ่งกันทั้งคู่เปลืองยางกันไปทั้งคู่มีล้อล็อกไปด้วย พี เอส ทรี มันคือแบบมันเปลืองยางกันเยอะมากนะใช้ยางคุ้มมาก speed ไม่ยังไม่ลดเลย เลอแคลร์กับแฮมิลตันเนี่ยประหยัดประหยัดยางไอสัตว์ speed ไม่มารัสเซลอย่างเงี้ยแม่ง speed ไม่ไม่มีใครสู้ได้เลยเว้ย บอกตรงเลยนะ รถ McLaren ปีนี้ดีมากแล้วสองนักแข่งสองเนี้ยก็ถือว่าใช้ศักยภาพของรถได้ดีมากอันนี้ลองชมคิดเหมือนผมไม่กดตองเก้ามามีแค่คนเดียวอ่ะแม็กซ์เวอร์สตาเพนที่จะแบบไปสู้กับพวกนี้ได้โดยที่มันใช้แบบความบ้าบิ่นของมันแล้วก็ทรัพยากรทุกอย่างที่เรดบูลแม่งทุ่มเทให้กับนักแข่งคนเดียวผสมกับกึ๋นของเวอร์สตาเพน ที่ทำให้แบบ gap มันแบบมีโอกาสที่จะลุ้นได้นะแต่ถ้าพูดถึงรถปีนี้นะต้องชมเลยว่า McLaren ทำรถได้ดีมากทั้ง downforce ทั้งใช้ management ทั้ง power unit ดาวดอน downforce ที่สุดตีนมากนะครับ ส่วนเฟอร์ก็นะผมพูดผมด่ามาแล้วก็จบพอแค่นี้ไม่รู้จะมีเหี้ยอะไรพูดถึงแม่งอีกหรือเปล่านะครับแต่วันนี้ ท่านผู้ชมคิดว่า ใครสุดตีนสุด Racer of the Day คือใคร ส่วนตัวผมนะผมก็อยากให้บอร์โตเลโตนะเพราะว่าบอร์โตเลโตมัน ถือว่าทำได้ซุปเปอร์ดี เพราะว่าตอนแรกมีคนดูหมิ่นมันไม่เยอะนะครับแล้วมันขับให้คิกซาวเบอร์แต่วันนี้มันทำได้ดี qualify ก็ qualify สุดตีนนะบอร์โตเลโตนี่แม่งขับดีมากนะครับแล้วไปแย่งชิงตำแหน่งนู่นนี่ได้ขับดีจนขนาดที่เฟอร์นันโดอลอนโซต้องไปกอดไปชื่นชมอ่ะนะครับอลอนโซก็ถือว่าทำได้ดีเพราะว่าเอาตรงนะเว้ยท่านผู้ชมลองดูนะเว้ย รถแอสตันมาตินน่ะไอ้เหี้ยแลนซ์สโตรนี่ขับอย่างกากเลยนะครับแต่อลอนโซนี่คือขับได้พื้นที่สูงตลอดนะครับแต่ผมอยากให้นิโก้ฮอกเคนเบิร์กเพราะฮอกเคนเบิร์กแม่งเริ่มดับเที่ยวไหร่ยี่สิบป่ะ สิบเก้าป่ะจำไม่ได้ แต่เริ่มอย่างเหี้ยเลยแล้วก็ขึ้นมาได้เนี่ยจบอันดับเดียวจบต่ำกว่าบอตโตเลโตแค่อันดับเดียวนะบอกบอกตรง ปีเนี้ยผมว่าฮาวเคนเบิร์กแม่งมาฟอร์มสุดตีนจริงว่ะชื่นชมฮาวเคนเบิร์กกันหน่อยไหมกดยี่สิบเจ็ดมาแล้วกันนะหมายเลขเขาผมชื่นชมมากนะผมว่ามันทำดีจริงๆ ขับเสถียร race pace ดี qualifying หน้ามือหลังตีนบางทีนะครับบางทีมันก็ดีบางทีมันก็เหี้ยเลยนะบางทีออกตั้งแต่ ตั้งแต่ qualify สามบางทีก็เข้าไปถึงเอ้ยออกตั้งแต่ qualify รอบหนึ่งนะบางทีก็เข้าไปถึงรอบสองรอบสามนะครับ โดยรวมผมว่าปีนี้ฮาวเคนเบิร์กแม่งถือว่าเป็น underdog ที่ทำดีมากโคลัมปิโต้หลังๆก็ดีนะครับ <sighs> แต่นั่นแหละก็ยินดีด้วยกับนอริสกับเปียสตรีนะแล้วก็ชื่นชมเลียมลอสันหน่อยแล้วกันนะจบที่หกนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเกลียดเลยนะจากคนที่ดูหมิ่นแม่งไปเยอะเอาตรงๆนะผมว่าแม่งไม่ใช่นักแข่งแล้วแหละโอเคเลียมลอสันอาจจะไม่นักแข่งไม่ใช่นักแข่งระดับเทพขนาดนั้นที่แบบ อะไรก็ตามแต่คือ Racing Bull มันไม่มีทางสู้ Red Bull ได้ แต่ท่านผู้ชมสังเกตไหม ตอนแรกอะเช็คโก้ขับโคตรดีเลยนะแล้วอยู่ดีก็ไปเลยออกทะเลไปเลยแล้วพอเปลี่ยนเป็นเลียมลอสันเลียมลอสันก็ออกทะเลไปพอเลียมลอสันเนี่ย ย้ายมาอยู่ Racing Bull แล้วเอายูกิซุโนดะซึ่งตอนอยู่ Racing Bull ก็ขับโคตรดีเลยนะพอมาอยู่ Red Bull เสร็จปั๊บก็ขับโคตรเหี้ยเลยแล้วก็ เลียมลอสันก็ขับดีขึ้นตลอดนะครับ ไม่ใช่คนแล้วแหละน่าจะเป็นที่รถแล้ว รถที่ถูก optimize มาให้นักแข่งที่สไตล์ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่าง Max Verstappen ก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละถ้าผู้ชมคิดเหมือนผมไม่กดตองหนึ่งมาแล้วกัน กดหนึ่งมานะครับไอแซคฮัจจาวันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะออลลี่แบร์แมนก็ผมว่ามันเป็นเพราะรถฮาร์สด้วยแหละนะโอกองกับแบร์แมนอ่ะสังเกตไหมแม่งมาแนวเดียวกับเฟอร์รี่เลยแต่เป็นเฟอร์รี่เฟอร์รี่เหมือนแบบ หาง ปลายแถวอ่ะประมาณนั้นอ่ะแต่คือเหมือนกันอ่ะมันไม่ค่อยได้ลุ้นเหี้ยอะไรอ่ะดูอย่างคิกซาวเบอร์มีเหี้ยบ้างมีดีบ้างแต่คือแบบอย่าง Racing Bull ก็มีเหี้ยบ้างมีดีบ้าง แอล พี ก็มีแบบเหี้ยบ้างแล้วก็ปานกลางบ้างเงี้ยแต่คือ ฮาร์สแม่งมีเหี้ยกับแบบเกือบดีอ่ะแค่นั้นอ่ะนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่นะครับ แต่เอาตรงผมว่า หลังๆผมเริ่มเบื่อเฟอร์จริงๆอ่ะไม่ไม่น่าดูอ่ะ ผมเอาใจช่วยคนอื่นอย่างที่ไอ้นั่นดีกว่าผมเอาจริงนะปีนี้ผมเชียร์เนี่ยบอตโตเลโต้ฮาวเกนเบิร์กอัลบอนเลียมลอสัน <laughs> แบบ หาเรื่องเชียร์คนอื่นแล้วไอ้เหี้ยดูเลอแคร์ไปเสร็จปั๊บแม่งเหมือนขับรถ cruise control อ่ะเอาจริงแม่งเรียกเฟอร์รี่ไม่อย่าเรียกม้าลำพองเรียกม้า cruise control ดีกว่าไอ้สัตว์กดปุ่ม cruise control วิ่งไปเรื่อยให้ห่างไปทีละวิสองวิสามวิสี่วิจบเสร็จปั๊บห่างเขายี่สิบสามสิบวิตลอดอ่ะ โคตรน่าเบื่อเลยจริงๆ ถ้าตอนนี้เอนโซเฟอร์รี่ยังมีชีวิตอยู่ผมบอกเลยเอนโซเฟอร์รี่แม่งแบบ ไล่ออกทั้งทั้งทุกคนอ่ะ เหี้ยมาก เลอะเทอะจริงๆอ่ะมาพูดถึงหนัง Formula One แล้วกันถ้าผู้ชมอยากฟังเรื่องหนัง Formula One ไหมกดเก้ามาแล้วกันผมก็ยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่าเมื่อไหร่มันจะเข้า Apple ที วี อ่ะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้มันมีที่โรงใช่ไหมแต่คือ ผมอยากดูที่บ้านผมไง เพราะที่บ้านผมผมทำห้องโรงหนังไว้อะแล้วมันมีแบบระบบเสียงดีไง แล้วแบบเขาบอกกันว่าระบบเสียงของของ F1 The Movie อ่ะมันดีมาก ก็เลยอยากที่จะแบบดูที่บ้าน เพราะว่าระบบเสียงผมมันเป็นไอเนี่ย ของ Lyngdorf อ่ะ processor มันเป็นของ Lyngdorf มันเป็น Dolby Atmos แบบแยกดีอ่ะ แล้วก็ลำโพงทุกอย่างมันถูกมันจัดมาดีแล้วไง โปรเจคเตอร์อะไรมันก็แบบสุดยอดแล้ว มันก็เลยผมก็เลยอยากจะดูที่บ้าน อยากดู IMAX ไหมก็อยากดูแต่คืออยากดูที่บ้านก่อน แล้วนึกออกใช่ไหมก็เลยถ้าถ้ามันไม่นานเกินไปนะ ถ้ามันแบบไม่ใช่ว่ารอจะออกโรงก่อนแล้วค่อยดูอย่างเงี้ย ผมก็จะไปดู IMAX ท่านผู้ชมคิดว่าอยากผมถึงอยากบอกไงว่ามันมาวันที่เท่าไหร่อ่ะ อีกสองสามเดือนเหรอเอองั้นกูไปดู IMAX ก่อนก็ได้เฮียเอ้ยแล้วไอ้เฮีย Apple เนี่ยกูส้นตีนตรงไหนรู้ป่ะ มึงต้องโปรโมทมานะว่ามาวันที่ยี่สิบหกกูก็รู้ว่ามึงจะมาใน Apple ที วี วันที่ยี่สิบหกไอ้สัตว์มึงเข้าโรงก่อน มึงไม่ต้องโปรโมทกูอย่างนั้นหรอกไอ้เฮียใช่ไหมอีกนานใช่ป่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู IMAX กันดีกว่า นัดกันไปดูเปล่า เอาเปล่า เอาไหมเอาไหม เราเป็นแบบ เดี๋ยวผมหาวันว่างเดี๋ยวผมบอกมาใน community นี้แล้วกันว่าเออเดี๋ยวไปดูกันไหม IMAX อะไรเงี้ย เอาว่าว่าแบบซื้อกันเองอ่ะ แต่เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่โรงหนังอ่ะ เอาว่าเอาไม่ค่อยมีใครทำนะแต่มันน่าดูนะ โอเค เดี๋ยวผมหาวันว่างเดี๋ยวผมโพสต์ไป แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดู Formula One แม่งที่ IMAX ดูที่ไหนดีวะ เมกะมี IMAX ป่ะ คือพารากอนก็ได้แต่เมกะมี IMAX ป่ะ มีไหม คือถ้าเมกะมันมี IMAX กูจะได้ไปดูเมกะเพราะมันใกล้บ้าน แต่ถ้าไม่มีกูไปดูพารากอนก็ได้รัชโยธินน่ะผมไม่ค่อยชอบไปแถวรัชโยธินว่ะ แต่ก่อนบ้านผมอยู่แถวนั้นรถแม่งติด ไอ้เหี้ยแต่สยามก็ติดใช่กูรู้คนอยู่แถวรัชโยธินแม่งก็บอกไอ้สัตว์พี่สยามก็ติดเหมือนกัน ไอคอนแม่งไม่ไหวว่ะ จอดรถโคตรยากเลย อ๋อโอเคเมกะก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมนัดกันเดี๋ยวเลือกก่อน อาทิตย์หน้าเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมหาว่างๆไปดูกัน โอเคไหม ติดตามใครยังไม่ได้กด subscribe มึง subscribe ไว้ก่อนเลยนะเว้ย แล้วเดี๋ยวผมจะโพสต์ใน community ของ YouTube เนี่ยแหละ ล่วงหน้าก่อนแล้วกัน กลางคืนไหม ไปดูกลางคืน เอาเรามาลงมติกันแล้วกันก่อนผมลงนะครับท่านผู้ชม ไปดูเหมือนช่วงแบบสองทุ่มไปแล้วกดหนึ่ง ไปดูช่วงบ่าย กดเก้า เอาอันไหนเยอะกว่าเดี๋ยวลองเลือกกัน ไปสิงคโปร์ไหมครับ ไม่ไปครับ ผมขอโทษนะท่านผู้ชม ผมจำไม่ได้ว่าว่าหนึ่งคืออะไรอ่ะ หนึ่งคือกลางคืนหรือกลางวันวะ หนึ่งคืนคืนหรือกลางวัน โอเคกลางคืนโอเคได้งั้นกลางคืนเดี๋ยวเราเลือกกัน โอเคขอบคุณมากนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราหาเวลาไปดูกันเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้นะครับท่านผู้ชมก็ไปจองกับท่านผู้ชมเองนะ แต่เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าโรงแล้วเข้าไปดูเสร็จปั๊บแล้วก็ดูเสร็จปั๊บออกมานั่งคุยกันแป๊บนึงแล้วกลับบ้านกันโอเคขอบคุณท่านผู้ชมมากนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ